เจ๊ ยั่วยั่วจ้ะพี่ยั่วยั่วจ้ะพี่ ก่อนกระดกฮึกใหญ่ค่ะอึกใหญ่ยาวไปโลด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 
แกวาวครับ
แก้วไม่ได้ยังไง
กลิ่นดี
กลิ่นดี
ไม่เลิกลักเลย หมดแก้ว Oh my god! Oh my god!
ไป
ไปคุณครู
เฮ้ยเออไปเอ้ยโหโอ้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 ไปแจ็คกี้
ครูข้างหลังไปแล้วเราต้องข้างหน้าดนตรีมา
นี่ เดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
ขอโทษนะฮะ
ทำไม
ภาพเป็นม้าลายแต่ทำไมกลิ่นเป็นปลาอินทรีฮะ
เคยไหมพี่ไก่ที่โดนหัวลูกค้าแล้วลูกค้าหัวแตก
ไม่เคยครับแต่เกือบครับเกือบครับแต่เกือบไม่เคยเกิดขึ้น
ยังไม่เคยเกิดขึ้นเหรอ วันนี้อยากให้น้องโยลองโยนดูแล้วอยากให้ขวดไปโดนหัวลูกค้าบางคน
อ้าวติช่าหล่อนเป็นลูกค้ารายแรก
บางคน พี่จะไม่ชี้แต่พี่ใช้สายตาบางคน
ไม่เป็นไรแต่โยถ้าเป็นขวดโยแตกโยแตกโยแตกเอ้ยหล่นใส่พี่พี่
ดูนะอะไรอะไรแตกใส่หน้าเหรอ
ถ้าเป็น ถ้าเป็น โยมา
มา
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
ไม่ได้ หนึ่งสองไอ้ หนึ่งสองสามได้ได้มาแล้ว
ไปเยี่ยม
โยโยโย
พี่เอาโยนเลยนะ
smart มาก กองไหนขวดเปิดดิเปิด
อ๋อ
ไม่คิดจะช่วยอะไรเลยเหรอ คนใจซาม ไม่คิดจะช่วยก็เปิดเลยเหรอคะ
ตื่นเต้น มัวแต่ดูน้องอ่ะ
จิตใจคุณทำด้วยอะไรคะ โอ
บอกแล้วไง้ฮะว่าทีมเราเนี่ยฟอร์มกันมาดีมากๆฮะ
ค่ะก็ต้องชื่นชมคุณล่ะเก่งเลยยอมรับเลยมันเท่มาก
นะฮะ
นะคะ
คุณสุดยอดจริงภูมิใจมาก
โอ้โห
สุดยอดอ่ะ
ทีนี้ทีมพี่ไก่
โอ้
ขอบคุณตัวน้องที่พาน้องเข้าไปในรอบชิงได้ขอบคุณตัว
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ช่วยอะไรเลยแม้แต่ตั้งขวดก็ทำไม่ได้สักอัน
คุณอย่าคิดนะว่าคนอยู่ด่านหน้าเขาทำได้โดยที่ไม่มีกำลังใจตูมเป็นกำลังใจให้เขาเต็มร้อยนะฮะ
คุณคะ ใจของคุณน่ะมันไม่ใช่ใจธรรมดามันใจบู๊ใจบู๊ใจบู๊ นอกจากคุณยืนเฉยๆเนี่ยตรงบัมคุณก็ไม่ได้ช่วยกรอกน้ำฝาขวดคุณยังไม่เปิดให้เขาเลย
ใช่
เอา
ใจคอคุณอะเอะอะก็บอกรักน้องรักน้องเนี่ยฝาขวดจนที่ฉันบอกเปิดขวดสิยืนหล่อจังหล่อจังหล่อ
ใช่
ก็หล่อไหมล่ะตอนนี้ท่านผู้ชมทั้งประเทศก็คืออยากจะกรี๊ดเหมือนมาตูมนี่แหละก็น้องเขาหล่อ
จัง ประทานโทษไม่คิดจะช่วยอะไรหรอคะ
แตกไหม
โอ้
อ่ะ
รับเลยแล้วก็โยนหลังนะ
โอเค
รับโยนหลังมันไม่ชนกันได้ไงวะ
ไปเลย ไป
เฮ้ย
โอ๊ย
นั่งลงแล้วตัดเดี๋ยวพี่จะตัดขวด
ซดซดซด
อะไรอะ อะไรอีกอะ
นั่งลงเดี๋ยวพี่จะตัดขวด
โอ้นี่ฉันยอมให้เขาพ่นไฟด้วยนะจะเท่กว่านี้อีก
เอาเลย
อะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ยเสียวมากเลยพี่
อ่ะจบเลย
อะ
จบ
เฮ้ยแล้วเขาเขาถ่ายรูปติช่าถ่ายรูป มาตูมแล้ว
อะไรวะ
ไม่ได้ช่วยอะไรแต่พวกเราเอาหน้า
ส่งอยู่กับหนู
ใช่ฮะไม่เชื่อดู ไม่ถ้าไม่เชื่อดูติช่าเปิดขวดได้เลย
ก็ส่งว่าอย่างนี้จะทำยังไงอ่ะ
มึงคงจะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เล่นอย่างนี้กับกู
คุณคะถ้าติช่าเปิดขวดได้เดี๋ยวฉัน
นี่เทปวันนี้ฉันต้องมาห้ามทั้งสองคนเหรอ
กลัวไม่ได้อวดเพื่อนนี้
ซึ่งหนูอะคิดว่าแก้ว B อะต้องเป็นแก้วอร่อยแต่ถ้าผู้ชายบอก A
แก้วบีดิแก้วบีดีกว่า
เราก็ต้องเอาแก้ว A สิเพราะว่าเราชีวิตนำทางเราเดินตามผู้ชายมาตลอดอยู่แล้ว
ไม่
ใช่
อะไรนะ
ถ้าผมเลือกผิดจะมีข้ออ้าง
เอางี้ไม่ว่าจะแก้วไหนจะถูกจะผิดพี่ยอมเป็นคนผิดสำหรับน้องเสมออยู่แล้ว
เออเออ
คิดให้ดี
เออเออหนูยังไม่ทันได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลย
มะตูมพี่ไม่ได้อยากงุนงี้แต่พี่เตือนสติ
ยังไง
เราเสียเพราะผู้ชายมาเท่าไหร่แล้ว
อุ้ย โอ้ shit
ทำไมคุณเลิกลักล่ะ
ตีชา
ยังไม่ทันหกเลยคุณจะเช็ดอะไรคะ
อย่าบอกนะว่าเธอแก้ววาวเหมือนกัน
อ่าดื่มนะไม่มันไม่ไม่ได้อยู่ภายนอกอาจจะอยู่ที่รสชาติ
ใช่ what
อย่าอย่า
Acting acting อย่า acting กึ๊บ
คุณ
ผมบอกแล้วว่ามันมันดู
คุณคุณยอมรับหรือเปล่าว่า
แปลก
มันว้าวนะแต่ว่า
มันหมาเหรอ เฮ้ยมันหมาเหรอ
ขนลุกเลย
เฮ้ยมัน
เฮ้ยลุกจริงด้วย
และในงานปาร์ตี้แบบนี้ค่ะ
โสด
มาดามก็ต้อง
เดี๋ยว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 ติช่าพี่อะรักน้องนะอยากให้น้องได้คะแนนบ้าง
อะไรเหรอ
แต่มึงอย่ามุ่งมั่นเลยอย่ามุ่งมั่นเลยลองดูหน้าสีหน้าทีมงานหน่อย <laughs> วินาทีที่หล่อนรับแก้วอ่ะเขาทำหน้าสะใจมากเฮ้ย
กลิ่นดี
กลิ่นดี
please
โอเคตอบ
กลิ่นมันดีมากอยู่เมื่อกี้ดิฉันได้กลิ่นแบบไอซียูนิดหน่อยๆใช่ไหมไอจะน้ำปลา
โอเค
you know
Bitch please
เออ
bitch please this is not a น้ำปลา anymore
อ่า
เออ
อันนี้มันคือกลิ่นดีจริงๆ
อ่ะ
จริงๆพี่ไก่
ได้ได้
ไม่เลิกลักเลย หมดแก้วแก้วแก้ว
Oh my god
เออ ถามฝรั่งนะ What is that คนจะคนคนจะยืนยันว่าแก้วนี้เป็นแก้วว้าวหรือแก้วแหวะ
อ้า อ้า
ก็ว้าวอยู่นะ